สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ทางสวนปันสุขพามาเยี่ยมชมนาข้าวหยอดนะคะ ข้าวมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า วันนี้ครบสามเดือนพอดีค่ะ ข้าวแข็งแรงมาก ลำต้น แล้วก็กอใหญ่มากค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูกอข้าวนะคะ ก็ปีนี้เป็นปีที่ถือว่าทำนาข้าวได้สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่ทำมาสามปีนี้นะคะ อ่า ปีนี้ก็ใช้วิธีหยอดทั้งหมด ทำนาหยอดทั้งหมดเลย ใช้รถหยอดนะคะ ทุกแปลงใช้รถหยอดหมด ก็ปีนี้ข้าวก็เลยสมบูรณ์แล้วก็ไม่ค่อยมีโรค ก็จะมีปะปายอยู่เล็กน้อย แต่ว่าไม่ถือว่าเป็นปัญหาเท่าไหร่นะคะ ส่วนการให้ปุ๋ยเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด แล้วก็ปุ๋ยหมักที่เราทำนะคะ แล้วก็มีใช้โดรนพ่นสารปรับปรุงดิน ชื่อดินดีนะคะ ไปรอบหนึ่ง ก็นี่ก็จะเห็นว่านี่คือผลผลิตของข้าวที่บำรุงมาตลอดระยะเวลาสามเดือนนะคะ ทั้งๆที่น้องโดนน้ำท่วมอยู่สามวันติดต่อกัน แต่ว่าน้องก็แข็งแรงดีนะคะ ก็รู้สึกภูมิใจนะ วันนี้ครบสามเดือนพอดี กำลังตั้งท้องอ่อนๆ ต้นเริ่มกลมแล้วค่ะ บาง บางกอก็จะมีเหมือนตั้งท้องไปแล้ว แต่บางกอก็ยังนะคะ ก็คงจะออกมาไล่ๆกัน อันนี้กอข้าวค่อนข้างสมบูรณ์ค่ะ แข็งแรงมีอยู่หย่อมหนึ่งที่มีปัญหา ถือว่าเป็นปัญหาเล็กน้อยเนาะ เพราะว่าสามารถคุมได้ ซึ่งดูจากกรมวิชาการเกษตรแล้วก็ YouTube ที่อาจารย์มหาวิทยาลัยเขาให้ความรู้ก็บอกว่าลักษณะอาการแบบนี้จะเป็นอาการของเพลี้ยจักจั่นลง ซึ่งมีอยู่หย่อมเล็กๆนะคะ ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ ต้นมันโตขึ้นมาแล้วก็ถือว่า ก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ลักษณะของเขาก็คือบริเวณนี้มันจะบางกว่า ใบข้าวก็จะบางกว่า ตรงที่มันสมบูรณ์น่ะนะคะ เพราะว่าใบข้าวเขา แห้ง เนี่ยลักษณะของ หลังจากฟื้นฟูแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ คือก็จะมีใบแห้ง เกาะต้นอยู่ เยอะมาก ค่ะ ส่วนที่งอกใหม่ก็คือหลังจาก ใช้ ไตโคโดมากับ บิวเวอเรีย แล้วก็ อีกสองตัวจำชื่อไม่ได้ นะคะพ่นไป เวลาพ่นนี่เราพ่นทั้งทุกแปลงเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเปรียบเทียบกับ ส่วนที่มันไม่ได้เป็นโรคนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดู ส่วนที่ไม่เป็นโรคเขาก็จะไม่มีใบแห้งเยอะแบบนั้นนะคะ ก็จะมี เนี่ยตรงบริเวณนี้จะเป็น ส่วนที่โดน เพลี้ยจักจั่นลงแล้วก็ มันทำให้มีใบข้าวตายเนาะ เกาะอยู่ที่กอเยอะ อันนี้ลักษณะของข้าวที่มันปกติก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ ก็จะมีใบแห้งเหมือนกันแต่จะน้อย ส่วนที่เป็นเยอะๆ ส่วนที่มีใบแห้งเยอะๆ นั่นคือส่วนที่ โดนเพลี้ยจักจั่นลง แล้วก็ทำให้มีพวกเชื้อรา อันนี้ก็ ใบก็จะหนา สม่ำเสมอ ส่วนที่ถูกเพลี้ยจักจั่นลง เขาจะถูก กอข้าวเขาจะเหมือนชะงักการเติบโต ก็จะยุบลงเป็นหย่อม แล้วก็พอหลังได้รับการฟื้นฟูเขาก็จะขึ้นใหม่ ก็ อาจจะยังไม่สูงเท่ากับเพื่อนนะคะ ก็ อยากจะฝาก เอฟ ซี ว่าถ้าเจอเพลี้ยลงก็ต้องรีบ รีบทำการ ฆ่า เพลี้ย แต่ว่าที่สวนเราใช้แบบอินทรีย์ก็ใช้ สารชีวภาพนะ สารชีวพันธุ์ ในการฆ่าเชื้อนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ